สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย By ใหญ่ลำนารายณ์ เทปนี้ครับเปลี่ยนบรรยากาศเล็กน้อยครับไปชมผลงานของนักชกไทยในระดับดาวรุ่งอย่างดาบหมอนพุ่มพันธ์ม่วงกันบ้างนะครับโดยไฟนี้ดาบหมอนจะบุกพนมเปญครับเจอกับนักชกขวัญใจเจ้าถิ่นอย่างแก้วรุมจอง มาติดตามเอาใจช่วยครับนักชกไทยจะสามารถเอาชนะขวัญใจของชาวกัมพูชาได้หรือไม่ และก่อนที่จะชมมวยคู่นี้ครับฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับ ในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะ มากันที่รายการนี้ครับศึก Bayon TV Carabao Kun Khmer นะครับจัดขึ้นวันที่ สิบสี่ ตุลาคมปี สองพันสิบแปด นะครับหรือตรงกับปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชานะครับ นักชกไทยของเราครับนั่นก็คือดาบหมอนพุ่มพันธ์ม่วงครับนักชกในระดับดาวรุ่งนะครับ ไฟนี้เจอกับทางด้านของแก้วรุมจองครับนักชกกัมพูชาที่ซึ่งถือว่าเป็นขวัญใจของเจ้าบ้านเลยนะครับของชาวกัมพูชาเลยทีเดียว ไฟนี้ต่อยในกติกาคุนขแมร์นะครับพิกัด เจ็ดสิบสาม กิโลกรัมกำหนด ห้า ยกนะครับ คุนขแมร์หรือมวยไทยก็คล้ายๆครับ คล้ายๆกันนะครับ แต่อาจจะมีรายละเอียดปลีกย่อยไม่เหมือนกันเล็กน้อยนะครับแต่ดูรวมๆแล้วก็คล้ายๆมวยไทยครับ นักมวยที่อยู่มุมน้ำเงินครับสูงๆยาวๆนี่นักมวยไทยครับนั่นก็คือทางด้านของดาบหมอนนะครับ สูงกว่าเยอะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรครับในขณะที่แก้วลุมจองครับ แต่ตัวสูงแค่หนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรครับ อายุ สามสิบ ปีเลยนะครับถือว่าเก๋าครับเรียกว่า กัมพูชานี่แฟนๆมวยกัมพูชานี่ไม่มีใครไม่รู้จักทางด้านของแก้วลุมจอมครับก็เคยข้ามฟากนะครับข้ามมาชกในรายการไทยไฟบ้างนะฮะ ก็เคยแพ้ให้กับทางด้านของนักมวยไทยของเราครับนั่นก็คือยอดแสนไกลแฟร์เทคนะครับ แก้วนี่ได้รับฉายาว่าเป็น Tiger of พัตตะบองครับก็เรียกว่าเป็นพยัคฆ์แห่งพัตตะบองเลยทีเดียวครับเจ้าของแชมป์บายนทีวีคุณเขมรในพิกัด หกสิบเจ็ด กิโลกรัมเจ็ดสิบโอ้ยจังหวะนี้ครับ อ่า เรียกว่าดาบหมอนนี่เผลอหลุดหลวมไม่ได้เลยฮะ แก้วนี่แกจ้องจะ เรียกว่ารอจังหวะหลุดนะฮะ สับขาไปหนึ่งทีครับ แก้วนี่เป็นเจ้าของแชมป์บายนทีวีสองพิกัดรุ่นครับหกสิบเจ็ดกิโลกรัมแล้วก็เจ็ดสิบกิโลกรัมครับ ถือว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ของพี่น้องชาวกัมพูเชียครับอุ้ยจังหวะนี้ครับ ประสานแข้งกันแก้วนี่เป็นฝ่ายกิ้งเข้าเมาล้มเองครับ ขยับเดินเข้าหาครับแก้วเล็กกว่าสั้นกว่าแต่เก๋ากว่าครับกระดงกระดูกนี่ไม่ต้องไม่ต้องพูดนะครับ ปะทะกับยอดแสนไกลมาแล้วนี่กระดูกแกนี่แข็งโป๊กเลยทีเดียวครับแล้วไฟนี้นี่ต่อยใน กัมพูชาด้วยครับอ่าสังเกตคนดูครับเนี่ยคนดูแน่นแน่นเลยนะฮะ ก็ กะเชียร์ขวัญใจของตัวเองครับอย่างแก้วนะครับ ดาบหมอนนี่มีดีกรีเป็นเจ้าของแชมป์สภามวยไทยโลกครับแชมป์อินเตอร์ของสภามวยไทยโลกครับ แต่ก็ระดับนานาชาติก็อาจจะไม่ค่อยได้ เห็นฝีมือ นักมวยไทยรายนี้เท่าไหร่นักนะฮะ ขยับเดินเข้าหาครับมาต่างฝ่ายต่างจดจดจ้องจ้องครับทีบครับ ดาบหมอนนี่สูงกว่ายาวกว่าครับ ขยับเดินเข้าหาครับแก้วรอจังหวะ เน้นๆครับ ได้เปรียบส่วนหนาครับได้เปรียบส่วนหนาจนเราดูว่าแหมเหมือนแก้วนี่แก แกแกพกห่วงยางมาด้วยหรือเปล่าครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับชกในบ้านครับก็กำลังใจนี่ เต็มเปี่ยมเกินร้อยครับแก้ว ถีบทีครับดาบหมอนโอ้ยโดนทางด้านแก้วถีบหน้าครับโอ้แก้วนี่ถีบกาให้ดาบหมอนนี่โกรธเลยนะครับสับขาไปอีกทีครับ พยายามทอนให้ทางด้านของดาบหมอนนี่เตี้ยๆสั้นๆลงมาหน่อยครับ ว่าดาบหมอนนี่สูงกว่าเยอะเลยครับ เดินเข้าหาครับโยนแข้งครับอุ้ยอุ้ยเตะขวาครับขวาอีกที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 ครับโอ้ยดอกนี้แม่ขวาอีกทีครับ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  โอ้เตะจนชนิดที่เรียกว่า แก้วนี่แทบจะ ตั้งการ์ดไม่อยู่นะครับแทบจะบังไม่อยู่เลยนะครับโอ้โหโดนไปเกือบสิบกว่าแข้งครับแข้งขวาของทางด้านดาบหมอนนะครับ โอ้เตะเป็นชุดจริงๆครับดาบหมอนอะเตะหลุดดาบหมอนนี่แม่จะนี่ครับเสียบ ลากมาเสียบ เสียบอีกทีครับโอ้โหโกงเข่าเสียบเลยครับดอกนี้ เน้นๆแน่นๆครับ แล้วแก้วนี่ แม่พุงแกนี่หน้าหน้าเสียบจริงๆครับน่าจะนุ่มนิ่มน่าดูครับ เดี๋ยวก็หาครับ เตะขาครับแม่เตะหลุดครับ นี่ครับโดนแข้งไปอีกทีครับ ดาบหมอนนี่หาจังหวะรอเสียบอยู่แล้วครับ แล้วก็รอให้แก้วเป็นฝ่ายเดินเข้าหาครับทีบครับไม่ให้แก้วเข้าใกล้ครับอุ้ย ประสานหมัดกัน เดินเอาอุ้ยคว้างหมัดโอ้โห แก้วนี่กาเอาให้หัวหลุดเลยครับหมัดเดียวแม่ overhead ขวาของแก้วครับเรียกว่าน่ากลัวพอสมควรเลยนะครับ เดินเข้าหาครับแก้ว อยู่ในยกที่สามนะครับตอนนี้ขยับโยก เห็นพุงพุยอย่างนี้นี่หมัดนี่ไว้ใจได้ครับโดนเข่าครับโอ้มัวแต่ตั้งการ์ดมัวแต่จ้องครับโดนเสียบอีกทีครับอุ้ยหมุนตัวจะใช้หมัดกลับหลังครับ แม่ห่างไปเยอะครับ เสียบอุ้ยยังไม่ทันได้เสียบครับแม่นึกจะได้เสียบแล้ว แก้วขยับเข้าหาครับพยายามจะเตะขาครับอุ้ยหลุดครับเอามาสวนด้วยหมัด ยังเดินเข้าหาครับแก้ว ดาบหมอนเสียบครับดาบหมอน รอจังหวะครับให้แก้วนี่ออกหมัดหลุดหลวมครับจะได้เสียบอุ้ยนี่ครับหมัดนี้ครับหมัดซ้ายของแก้วครับอุ้ยเสียบ หมัดกับเข่าแลกกันเลยครับตอนนี้ ก็ต้องวัดเรื่องเรื่องหมัดเนี่ยนะครับเพราะว่าดาบหมอนเองก็โดนหนักๆแรงๆนี่ ไปไม่ลามาไม่ไหวเหมือนกันนะครับดาบหมอนไม่ใช่มวยที่ท่าตอนหดดีเท่าไหร่นะอุ้ยโยนเข่าลอยสาดแข้งไปทีครับเสียบเข่าดาบหมอนเอาไงต่อเสียบอีกทีครับ บิดมาลากมากระชากมาเสียบอีกทีครับโอ้ยดอกนี้ อ่าพอพยายามจะสวนด้วยหมัดครับเอาสวนด้วยหมัดซ้ายหมัดขวาครับโอ้ยดาบหมอนมีอาการมั้งครับแม่ ไม่ตามครับแก้วไม่ตามครับ แม่จะเริ่มแบบล้าเลยครับเสียบแม่หมัดหมัดแรกเข่าครับ ขวางมาดาบหมอนขวางมาแล้วไงต่อโอ้ยเสียบครับแก้วเสียหลักล้มไป เริ่มเกมกันใหม่ครับยกที่สี่นะครับตอนนี้ ดาบหมอนเริ่มขยับครับเริ่มเป็นฝ่ายทำเกมบ้างครับ ทำแล้วเสียบครับโอ้ยดอกนี้เสียบอีกทีครับโอ้ยเสียบทีนี่กระเด้งแล้วเสียบอีกที โอ้ดาบดาบหมอนสาดแข้งไปทิ้ง จะเอาไงต่อ แกพยายามจะเน้นหมัดเนี่ยแหละครับมาเสี่ยงดวงครับเผื่อจะพลิกเกมได้ครับเพราะตอนนี้นี่รับเข่าไปอิ่มแป้เลยฮะ เสียบครับถอยแล้วเสียบเสียบอีกทีครับสองดอกสองมีสองด้วยครับโอ้ดาบหมอน ขวางแล้วขวางแล้วไงเราเสียบโอ้ยเต็มเต็มครับโอ้ยดอกนี้ครับโดนแข้งขวาไปอีกครับ กรรมการเบรกเกมนับเลยครับโอ้โห รับเป็น combo set เลยครับแก้ว แก้วนี่ แม่ไม่น่าจะไหวแต่แกแม่ใจแกเกินร้อยครับเสียบ เสียบอีกทีครับดูครับเสียบแต่ละดอกมันเน้นเน้นเนื้อเนื้อครับโอ้แข้งดอกสุดท้ายนี่แข้งขวานี่เต็มตีนเตี่ยเลยครับอุ้ยนี่ครับดูเสียบครับ เสียบครับโอ้โหแล้วเสียบแต่ละดอกนี่แก้วนี่เด้งซ้ายเด้งขวาครับเสียบอีกทีครับยังมีหมัดครับ แก้วนี่มีหมัดน่ากลัวครับ ดับหมอแล้วไงต่อเสียบ ตัดแข้งไปเสียบอีกทีครับเสียบอีกทีลากมาตีกระชากมาโอ้ยแทบจะวิ่งหนีครับ แก้วนี่แทบจะวิ่งหนีครับ ขยับจะออกซ้ายครับแม่ไม่ออกออกขวาครับไม่ออก ผ่อนเกมบ้างครับแม่แลกไปเยอะครับออกไปเยอะเหมือนกันครับดาบหมอนนี่ครับเสียบพอมีจังหวะแกก็เสียบอีกทีครับ โอ้ จับในลากมาบิดบิดหาเหลี่ยมเสียบครับโอ้ยจังหนับแข้งอีกทีครับโอ้ยหมุนเลยครับ โอ้ทำท่าจะ ต้องโดนนับครับเป็นนับที่สองของยกที่สี่แล้วนะครับตอนนี้โอ้ย เอาไงต่อครับแก้ว โอ้ แม่น่าจะ น่าจะงานยากของแก้วครับ ลุ้นแต่หมัดอย่างเดียวครับแม่แก้วนี่แกไม่ยอมแพ้ครับ ไม่ยอมแพ้ครับยอมโดนหามลงดีกว่าครับเสียบอีกทีครับ ขวาในสัดแข้งขวาขวาอีกที โยกครับหาจังหวะครับทางด้านของดาบหมอนเองก็แม่ผ่อนเกมนะครับเพราะตอนนี้นี่ ได้ไปเต็มๆสองนับเลยนะครับก็ต้องผ่อนเกมครับทีบ ขยับเข้าหาโยนเข่าลอยครับสลับเข่าเสียบอีกทีครับ เสียบอีกทีครับโอ้ยฟันศอกครับกรรมการว่าไงยุติการชกแล้วครับโอ้โหนอนยาวเหยียดเลยครับแก้วลุมจองครับ โอ้ยยกสี่นี่เป็นยกที่ต้องบอกว่าทารุณแก้วลุมจองมากครับ โอ้โดนอาวุธครบครับแข้งเข่า ศอกโอ้ครบจริงๆครับดูครับดูภาพช้ากดลงมาครับกดลงมาแล้วเสียบฟันศอก อ่ากระโดดครับโอ้แกกระโดดแทงสอบเข่าแทงเลยครับเสียบอีกทีครับลากมา โอ้ลากมาแล้วบิดพยายามจะบิดตัวหนีครับแล้วนี่ครับโดนศอกครับกรรมการต้องต้องขวางครับ โอ้ไม่งั้นนี่แก้วอาจจะเสียชีวิตเอาซะก่อนครับ นี่ครับฟันศอกเต็มๆครับ ภาพช้าอีกมุมครับนี่ครับแกกระโดดสลับเข่าเสียบครับลากมาเสียบ ลากมาดอกนี้ บิดบิดหน้าหนีครับนี่ครับแล้วก็ฟันศอกโอ้โดนบริเวณท้ายทอยครับ โอ้ยังนอนยาวเหยียดยังไม่ลุกเลยครับแก้ว โอ้น่าจะเริ่มไหวแล้วนะครับตอนนี้ นักชกไทยของเราครับดาบหมอนพุ่มพันธ์ม่วงครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกเอาท์ไปในยกที่สี่นะครับเรียกว่าแก้วนี่ยกที่สี่นี่แกโดน ทารุณทรทรทรมานทรกรรมเหลือเกินครับ โอ้นี่ครับดาบหมอนก็เข้าไปกราบขอโทษครับภาพช้าอีกทีครับลากมาลากมา เสียบครับมาพยายามจะบิดหน้าหนีครับศอกตามมาทันทีครับ อีกมุมครับ โอ้โดนแต่ละดอกนี่ โอ้โห เห็นแล้วมันนี่ครับฟันเน้นๆเลยครับ จะตามอีกทีครับก็กรรมการเข้ามาขวางครับก็ทำถูกแล้วครับกรรมการทำถูกแล้วครับไม่งั้นนี่ แก้วนี้น่าจะเจ็บหนักยิ่งกว่านี้ครับก็ชูมือให้ทางด้านของดาบหมอนพุ่มพันธ์ม่วงครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกเอาท์ไปแบบเด็ดขาด ในยกที่สี่นี่เองครับ รับชมจบเป็นที่เรียบร้อยครับแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับอย่าลืมครับกดไลค์ Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามครับเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปวิดีโอใหม่เข้ามาครับแล้วก็อย่าลืมแชร์เพื่อรับชมกันด้วยนะครับทางช่องเรายังมีมวยดีๆสนุกๆอีกเยอะครับสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ